ในวันนี้ก็จะมาพูดวินัยนะในหัวเกี่ยวกับการวินิจฉัยเรื่องต่างๆที่มีข้อสงสัยถามกันมามาก ก็จะได้พูดได้ฟังเป็นเรื่องๆไป ปัญหาเรื่องหนึ่งที่มีผู้ถามมามากก็คือเรื่องอุปัชฌาย์ต้องอาบัติปาราชิกแล้วเนี่ยสามารถอุปสมบทให้กุลบุตรขึ้นหรือเปล่า บุคคลที่อุปสมบทกับอุปัชฌาย์ที่เป็นปาราชิกเนี่ยสามารถสำเร็จเป็นภิกษุได้หรือเปล่า ในเรื่องนี้จะตอบว่าอย่างไรดีคราวนี้ มีคนจำนวนมากเข้าใจว่ามันไม่สำเร็จนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะตอบตามหลักฐานอ้างอิงจากคัมภีร์ให้ฟัง วิธีการจะดูว่าอุปสมบทสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยต้องดูที่วิบัติห้าอย่างนะว่ามีวิบัติข้อใดข้อหนึ่งในวิบัติห้าอย่างหรือเปล่า วิบัติห้าอย่างมีอะไรบ้างนะมีคาถาสรุปไว้ว่าวัตถุโตยติโตเจวะอนุสาวนะสีมโตปริสโตติปัญเจวะกัมมโทสาปกาสีตาโทษของกรรมหรือว่ากรรมวิบัติเนี่ยท่านประกาศไว้ห้าอย่างคือโดยวัตถุโดยญัตติโดยอนุสาวนาโดยสีมาแล้วก็โดยบริษัทโดยวัตถุก็หมายถึงบุคคลนั้นนะเป็นบุคคลที่บวชไม่ได้ได้แก่บุคคลสิบสามจำพวกนะคือบุคคลที่อายุไม่ครบบุคคลที่เคยต้องปาราชิกมาก่อนแล้วก็บุคคลที่เป็นอภัพพบุคคลสิบเอ็ดจำพวกมีพวกกระเทยพวกเถยสังวาสเป็นต้นซึ่งต้องอธิบายยาวนะตรงนี้ถ้าจะพูดวัตถุวิบัติก็ผ่านไปสองญัตติวิบัติญัตติวิบัติก็หมายถึงสวดญัตติไม่ถูกนะเช่นสวดไม่ครบไม่สวดคำว่าสังโฆไม่สวดชื่ออุปัชฌาย์ไม่สวดชื่อคนที่จะบวชนะสวดสลับลำดับกับอนุสาวนาอย่างเงี้ยวิธีการสังเกตตรงไหนเป็นญัตติก็คือมันจะลงท้ายว่าเอสาญัตติตรงนั้นนั่นแหละเรียกว่าญัตตินะถ้าเกิดสวดตรงนี้ผิดเขาเรียกว่าญัตติวิบัติสามเรียกว่าอนุสาวนาวิบัติก็หมายถึงต่อจากญัตติลงมาเรียกอีกชื่อว่ากรรมวาจาตรงส่วนนี้นะถ้าสวดไม่ครบเหมือนกันเช่นไม่สวดชื่อสงฆ์ไม่สวดชื่อผู้ที่จะอุปสมบทไม่สวดชื่ออุปัชฌาย์สวดสลับลำดับกับญัตติเมื่อกี้หรือว่าสวดผิดนะสวดผิดสวดสวดผิดเช่นอะไรที่ผิดร้ายแรงที่จะทำให้วิบัติได้เลยก็คือสวดสิทธินเป็นทนิตสิทธินเป็นทนิตก็คือสิทธินหมายถึงเสียงอ่อนทนิตหมายถึงเสียงแข็งเสียงอ่อนเป็นเสียงแข็งเช่นอะไรนะเช่นคำว่าสุนาตุนะตุเนี่ยเป็นเสียงอ่อนไปสวดเป็นสุนาตุแบบเนี้ยนี่วิบัติโดยกรรมวาจาหรือว่าสวดทนิตเป็นสิทธินเรียกว่าสวดเสียงแข็งเป็นเสียงอ่อนเช่นอะไรสุนาตุเมพันเตสังโฆพันเตกับสังโฆเนี่ยตรงพระกับคะเนี่ยเป็นทนิตเสียงแข็งคือจึงต้องมีลมออกมามากกว่าปกตินะถ้าเกิดสวดกลายเป็นเสียงอ่อนไปเนี่ยกรรมวาจาก็วิบัติได้เช่นกลายเป็นสวดเป็นสุนาตุเมพันเตสังโฆแบบนี้ วิธีการดูว่าเสียงแข็งหรือยัง มันจะมีลมออกจากคอมากกว่าปกติ ตรงนี้ไม่ใช่เป็นเสียงจากธรรมชาตินะครับในไวยากรณ์เขาก็มีบอกหลักไว้อยู่เรียกว่าเป็นประโยคสิทธิเป็นสิ่งที่ต้องมีความพยายามมากขึ้นนะ มันจะต่างจากพวกโคสะที่เป็นเสียงก้องโดยปกติ นี่ถ้านักเรียนไวยากรณ์ก็จะพอทราบหลักแบบนี้ หรือว่าการสวดผิดเลยสวดผิดเลยเช่นเขาชื่อหนึ่งไปสวดอีกชื่อหนึ่ง หรือว่าอุปัชฌาย์ชื่อหนึ่งไปสวดอีกชื่อหนึ่งแบบเนี้ยอันนี้ก็ทำให้กรรมวาจาเสียได้ นี่เรียกว่าอนุสาวนาวิบัติ ผ่านไปสามข้อแล้วนะครับ วัตถุวิบัติ ยติวิบัติอนุสาวนาวิบัติ ข้อที่สี่ก็คือสีมาวิบัติก็หมายถึงสีมาสถานที่ทำกรรมนั่นแหละ มีความวิบัติด้วยเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นสมมุติสีมาที่เล็กเกินไป สีมาวิบัติมีสิบเอ็ดอย่างแต่จะไม่พูดพิสดารนะครับก็จะพูดคร่าวๆก็คือการสมมุติสีมานั่นแหละมันเสีย พอสมมุติสีมาเสียสีมานั้นไม่เป็นสีมา คือไม่จัดเป็นพัทธสีมาเป็นสถานที่ทำกรรมไม่ได้นะ จริงๆในโลกนี้ที่ไม่ใช่สีมาไม่มีนะครับ มันเพราะว่ามันมีอภัทธสีมาอยู่ด้วยเรียกว่าเป็นคามสีมาเป็นต้นนะ แต่คราวนี้เรื่องคามสีมาเนี่ย มันจะทำกรรมในคามสีมาได้มันต้องมีการชำระพระ คือเอาพระทั้งหมู่บ้านมาเข้าร่วมในสังฆกรรมนั้นในหัตถบาทหมายถึงที่ที่ พระจับต้องตัวถึงด้วย ด้วยเหตุนี้มันทำจริงๆจะยากมากเรื่องคามสีมาเนี่ยนอกจากว่าหมู่บ้านนั้นมีวัดนั้นอยู่วัดเดียว นะ ด้วยเหตุนี้ถ้าเกิดเราสมมุติสีมาวิบัติเสร็จแล้วเนี่ยถึงจะอ้างว่าทำกรรมในคามสีมามันก็ มีโอกาสที่จะวิบัติในข้ออื่นแทนก็คือข้อต่อมานี้ สุดท้ายเรียกว่าบริษัทวิบัติ หมายถึงสามอย่าง บริษัทวิบัติมีสามอย่างหนึ่งคือภิกษุผู้เข้าร่วมกรรมเนี่ยไม่เพียงพอ เช่นกรรมที่ต้องใช้ภิกษุสี่รูปในการทำกรรม ภิกษุมีแค่สามรูปกรรมที่ต้องใช้ภิกษุห้ารูปในการทำกรรมภิกษุมีแค่สี่รูปแบบเนี้ย หรือว่าแม้จะมีภิกษุเหมือนจะครบแต่มีนารูปที่นั่งทำกรรมอยู่นั้นมีรูปใดรูปหนึ่งเป็นปาราชิกเข้าหรือว่าเป็นผู้อุปสมบทไม่สำเร็จเข้าเนี่ย สังฆกรรมนั้นก็ชื่อว่าเป็นบริษัทวิบัติเช่นกัน บริษัทวิบัติข้อต่อมาคือการไม่นำฉันทะของผู้ควรนำฉันทะมา คืออย่างนี้นะครับในเรื่องการทำสังฆกรรมเนี่ยไม่ใช่ว่าภิกษุทุกรูปที่อยู่ในเขตสีมาเนี่ยต้องเข้ามาในสังฆกรรมนั้นทั้งหมด มันจะมีบางอย่างที่อาจจะมีเหตุจำเป็นบางอย่างเช่นท่านไม่สบายอะไรเป็นต้นเนี่ย ท่านก็มีกุฏิอยู่ในเขตสีมาอยู่ด้วย นะวิธีการทำยังไงท่านก็ต้องมีการให้ฉันทะ กับภิกษุรูปหนึ่งภิกษุรูปนั้นก็จะเป็นตัวแทนเนี่ยมาแจ้งฉันทะของภิกษุรูปนี้แก่สงฆ์ วิธีการให้ฉันทะคือท่านจะพูดว่าฉันทังธัมมิฉันทังเมหระฉันทังเมอโรเจหินะครับก็คือแปลว่า ผมให้ฉันทะ ท่านจะนำฉันทะของผมไปท่านจะบอกฉันทะของผม ภิกษุรูปนี้ก็จะ นำคำนี้ไปบอกกับท่ามกลางสงฆ์ว่าภิกษุชื่อนี้ให้ฉันทะ ผมบอกฉันทะของภิกษุชื่อนี้แก่สงฆ์ เท่านี้ก็เป็นการเรียบร้อยแล้วนะครับภิกษุรูปนั้นแม้จะอยู่ในเขตสีมาและไม่ได้มาเข้าร่วมสังฆกรรม สังฆกรรมนั้นก็ไม่ได้เสียอะไร ถึงแม้ภิกษุที่นำฉันทะมานั้นจะไม่ได้ไปบอกท่ามกลางสงฆ์นะครับแม้เพียงเขาเข้าไปในเขต สังฆกรรมก็ถือว่าฉันทะนั้นได้มาแล้วเพียงแต่ว่าภิกษุที่นำฉันทะไปถ้าจงใจไม่บอกนะจะมีอาบัติทุกกฎเพิ่มไปด้วยนะครับฉะนั้นต้องบอก ตรงนี้เฉพาะกรณีที่สีมามันใหญ่นะครับถ้าเกิดกรณีเราทำกรรมในปัจจุบันเนี้ยนิยมทำสังฆกรรมมาในขันธสีมาแปลว่าสีมาเล็กๆที่ทำย่อยต่างหากนิยมผูกในโรงอุโบสถแบบเนี้ย ฉะนั้นแม้ภิกษุที่อยู่ในเขตวัดทั้งหมดนะครับ ก็ไม่ชื่อว่าอยู่ในสีมาเดียวกันเพราะอยู่คนละสีมา สีมาที่ทำกรรมอยู่ในเฉพาะโรงอุโบสถตรงจุดนั้น นะภิกษุที่อยู่ในเขตวัดอื่นๆที่ไม่ได้เข้ามาในเขตโรงอุโบสถก็ไม่จำเป็นต้องให้ฉันทะนะครับเพราะถือว่าอยู่คนละสีมา นอกจากว่ามีการสมมติสีมาใหญ่ครอบคลุมทั้งวัดอะไรแบบเนี้ย คราวนี้มาคำถามว่าภิกษุที่เป็นปาราชิกเนี่ย เป็นอุปัชฌาย์แล้วบวชอุปสมบทสำเร็จหรือเปล่า ตรงนี้จริงๆมีหลักฐานอยู่ในอรรถกถาโดยตรงก็มีนะครับในเรื่อง วัตถุวิบัติตรงนี้นี่แหละ นะ คือ มันกรณีเดียวกันนะ บวชมาแล้วต้องปาราชิกหรือว่าอุปสมบทไม่สำเร็จแต่เข้าใจว่าตัวเองเป็นพระ อุปสมบทไม่สำเร็จเช่นยังไงอะ เช่นนับอายุผิดนะครับนับอายุผิดสมัยก่อนไม่มีเป็นวันเกิดชัดเจนแบบนี้นะ ต้องไปถามพ่อถามแม่ว่าตัวเองเกิดวันไหน บางทีก็มีการนับวันคลาดเคลื่อนได้ ท่านยกตัวอย่างในอรรถกถาว่าภิกษุที่นับวันผิดแบบนี้คืออายุไม่ครบยี่สิบเนี่ย ยี่สิบนับยังไงนับในครรภ์นะครับ นับตั้งแต่ในครรภ์เลยเอาตั้งแต่ปฏิสนธิจิตดวงแรกตั้ง ตั้งอยู่ในครรภ์เลยนะครับนับเป็นวันเกิดไม่ใช่วันที่ออกจากท้องแม่นะ ฉะนั้นถ้านับจากทั้งโลกกันทุกวันนี้ก็สิบเก้าปีกว่าก็บวชได้แล้วนะครับ สิบเก้าปีสามเดือนสิบเก้าปีหกเดือนจริงๆสิบเก้าปีสามเดือนก็ได้แล้วนะแต่มันจะมีวิธีการนับอีกแบบหนึ่งนะซึ่งจะไม่พูดละเอียดนะครับ มันเกี่ยวกับเรื่องการนับจันทรคติสุริยคตินะครับนับปฏิกมาสเดือนที่เกินมาแบบเนี้ย ทุกวันนี้เขาก็ประมาณสิบเก้าปีหกเดือนเขาอนุญาตให้บวชได้นะครับ แต่กรณีที่เกิดมันพลาดจริงๆนะ ภิกษุนั้นก็เข้าใจว่าตัวเองบวชสำเร็จแล้วนะครับภายหลังพระอายุ ท่านเรียนวินัยเรียนทำ จนแตกฉานเป็นผู้สูตรได้นะครับแล้วก็พรรษาครบสิบสามารถตั้งตนเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์ได้อย่างเงี้ย ถ้าตามวินัยเนี่ยแค่พรรษาสิบก็เป็นอุปัชฌาย์ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดตามปัจจุบันนี้เหมือนจะต้องเป็นยี่สิบนะครับแล้วก็มีกฎอะไรอีกต้องได้รับแต่งตั้งอะไรแบบนี้อีกแต่ถ้าเกิดตามวินัยเนี่ยถ้าเกิดท่านมีความรู้ความสามารถจริงๆเป็นผู้สูตรเรียกว่าปริสูปัฏฐาปะกะ ผู้สูตรขึ้นมาได้เนี่ย หมายถึงสามารถทรงจำวินัยปิฎก สามเล่มแรกได้ โดยการทบทวนกับภิกษุอีกสองรูป แตกฉานในพระสูตรพระอภิธรรมสามารถแนะนำกุลบุตรในให้ศึกษาในเรื่องต่างๆพวกนี้ได้เนี่ย ท่านก็สามารถเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์ได้ ทีนี้ท่านก็เรียนมาแบบนั้นแล้วก็สามารถตั้งตนเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์เพราะเข้าใจว่าตัวเองเป็นพระ แม้คนที่บวชกับท่าน นะก็เป็นพระนั่นแหละ ถ้ากรณีที่กรรมนั้นมีพระเพียงพอแล้ว นะครับมีพระนั่งอันดับเพียงพอแล้ว เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะครับ บอกว่า เมื่อกรรมวาจาอันบุคคลผู้ไม่ใช่ภิกษุสวดแล้วเนี่ย กรรมก็สำเร็จได้ เพราะไม่มีความวิบัติแห่งกรรม จริงๆแล้วในกังขาวิจานีปุราณฎีกาเนี่ยที่จะพูดถึงกรณีนี้กรณีผู้สวดเป็นปาราชิก หรือผู้สวดไม่ใช่ภิกษุ ผมจะพูดในพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ มันวินิจฉัยแบบเดียวกันเลย อุปัชฌาย์เป็นปาราชิกก็ตามภิกษุผู้สวดให้อ่ะเป็นปาราชิกก็ตามอ่ะ กรรมจะวิบัติหรือเปล่าขึ้นอยู่กับตรงหลักตรงนี้ ว่า ท่านเป็น ผู้ที่พอดีกรรมหรือเปล่า การอุปสมบทพระใช้ภิกษุกี่รูปครับ เออถ้าในปัจจันตประเทศใช้แค่ห้ารูปนะฮะ ไอ้ที่สิบรูปเนี่ยมาที่ประเทศ นะ ถ้าในการอุปสมบทในปัจจันตประเทศเช่นประเทศไทยเนี่ยไทยภิกษุแค่ห้ารูปในการอุปสมบท ถ้าเกิดท่านเป็นรูปที่เกินจากนั้นไปเป็นรูปที่หกที่เจ็ดไปแบบเนี้ย แล้วห้ารูปที่เป็นผู้นั่งอันดับอยู่นี่เนี่ยเป็นพระที่อุปสมบทถูกต้องแล้วไม่ได้เป็นปาราชิกนะครับ การอุปสมบทกรรมนั้นก็สำเร็จ โดยถ้าบุคคลผู้ที่เคยเป็นอุปสัมบันเนี่ย หมายถึงผู้ต้องอาบัติปาราชิกเมื่อกี้นะครับ ย่อมสวดกรรมวาจาและถ้าสงฆ์ก็เข้าใจว่าเขาเป็นอุปสัมบันด้วยเท่านั้น กรรมก็ย่อมสำเร็จไม่ใช่โดยประการอื่น แต่มีหมายเหตุไปหน่อย ถ้ากรณีที่บุคคลที่เป็นปาราชิกมาสวดกรรมวาจาแบบเนี้ย เขาบอกว่าต้องเป็นกรณีที่สงฆ์เนี่ยเข้าใจว่าบุคคลนั้นเป็นภิกษุด้วยนะ ถ้าภิกษุสงฆ์รู้อยู่ว่าบุคคลนี้เป็นปาราชิกไปแล้วนะครับไม่ควรให้บุคคลที่เป็นผู้สวด นะครับไม่ควรให้บุคคลผู้นี้เป็นอุปัชฌาย์ด้วยนะครับ ไอ้กรณีที่ว่าเนี่ยหมายถึงกรณีที่เขาเข้าใจว่ารูปนี้เป็นพระปกติ ดังนั้นถ้าคฤหัสถ์เดรัจฉีหรือปันดาะย่อมสวดกรรมวาจาก็ไม่จัดว่าสงฆ์ได้สวดกรรมวาจา ฉะนั้นอย่าไป พานไปนึกถึงว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ก็หมายถึงใครสวดก็ได้ทั้งนั้นเนี่ยเอาโยมมาสวดก็ได้เอากระเทยมาสวดก็ได้เอาเดียรถีย์มาสวดก็ได้ไม่ใช่นะครับ ก็ย้ำตรงนี้ไปแล้วว่าต้องเป็นกรณีที่สงฆ์เข้าใจว่าบุคคลเนี้ยเป็นพระปกติ เป็นพระที่อุปสมบทมาถูกต้องไม่ใช่ต้องปาราชิกอะไรแบบเนี้ย เป็นความจริงว่าเพราะพระดำรัสว่าสงฆ์พึงให้อุปสมบทสงฆ์ย่อมให้อุปสมบทผู้มีชื่อนี้นั้นจะจัดว่าสงฆ์สวดกรรมวาจาได้ก็เพราะบุคคลผู้นับเนื่องในสงฆ์หรือผู้ที่เข้าใจกันว่านับเนื่องในสงฆ์รูปหนึ่งสวด มิใช่คนใดคนหนึ่งบรรดาคฤหัสถ์เดรัจฉีหรือบัณฑะสวด พึงทราบว่าคำดังกล่าวนี้เป็นความสมควรในสังฆกรรมทั้งปวง หลักนี้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกรรมที่ผมยกตัวอย่างคือกรณีอุปสมบทแต่มันรวมทั้งเรื่องปริวาสมนัตอภานต่างๆด้วยนะครับเรื่องกรรมต่างๆทั้งหมดอะสังฆกรรม ว่าถ้าเกิดมีกรณีอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องสงสัยแล้วเขาเป็นไอ้คนเราขอมนัตอภานขอปริวาสเนี่ยแล้วภิกษุเนี่ยมาสวดให้เรา เรามารู้ทีหลังว่าเขาอาจจะปาราชิกไปแล้ว เราจะเสียหรือเปล่ากรรมของเราหลักเดียวกันเลย ถ้าเกิดเรานิมนต์พระมามากแล้วนะมาเผื่อไว้แล้ว แม้รูปนั้นจะ เป็นปาราชิกถ้าสงฆ์เข้าใจว่ารูปนั้นไม่ได้เป็นนะครับ ก็ไม่เสียอะไร ไอ้เรื่องกรณีที่ภิกษุที่อายุไม่ครบแล้วบวชไปแล้วเป็นอุปัชฌาย์เนี่ยเมื่อกี้ยังเล่าไม่จบนะจริงในคาถาคาถาท่านก็กล่าวไว้ว่าภิกษุรูปนี้เนี่ยไม่ได้กั้นสุคติอะไรด้วยนะ ไม่ได้กั้นสุคติมรรคผลนิพพานอะไรเลยนะครับ สามารถเพราะเขาเข้าใจว่าเขาเป็นภิกษุอะ ปฏิบัติได้ปกติเลย นะแต่ถ้าเกิดใจเขามารู้ทีหลังว่าเฮ้ยเรานับวันพลาดแล้วอะไรแบบนี้ต้องอุปสมบทใหม่นะ เพียงแต่ว่าให้รู้ว่าตัวนี้ไม่ได้กั้นอะไรนะครับไม่ได้กั้นสุคติกั้นมรรคผลนิพพานอะไร
บวชแล้วนับว่าเป็นภิกษุ
ไม่ใช่ภิกษุครับเพียงแต่ว่า มันไม่ได้กั้น มันไม่ได้กั้นมันไม่ใช่จงใจ นะครับฉะนั้นเรื่องความจงใจเนี่ยสำคัญนะ อาบัติมีสองหมวดนะครับ นะเป็นโลกวัชชะกับปณติวัชชะ ถ้าเป็นโลกวัชชะเนี่ยหมายถึงอะไร โลกวัชชะเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าชาวบ้านติเตียนก็จะเป็นโลกวัชชะไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพราะปกติคนที่เขาไม่ได้ศึกษาเนี่ยมันติเตียนเรื่องที่ไม่ควรติเตียนก็ได้ไปชมเรื่องที่ควรติเตียนก็ได้สลับกันมั่วไปหมดเลยก็ได้นะครับ เช่นอะไรอ่ะ เอาพระฉันข้าวเย็นเนี่ยโยมติเตียนหรือเปล่า
บาง ปกติ
บางที่ติเตียน
บาง
บางที่ไม่ติเตียน แล้วฉันข้าวเย็นเป็นโลกวัชชะหรือเป็นนติวัชชะ
เป็นโลกวัชชะ
ฉันอาหารในเวลาวิกาลเป็นมนติวัชชะนะครับ เห็นไหมมันไม่แน่นอนเห็นไหมครับหรือว่าบางอย่างทำไม่ดีแต่ว่าโยมเขาก็ชมกันใช่ไหม เออฉะนั้นมันไม่ใช่ประมาณเรื่องโลกวัชชะดูยังไง โลกวัชชะคือ ดูอย่างนี้นะครับ ถ้ารู้ว่าทำอะไรอยู่รู้ตัวว่าทำอะไรอยู่นะครับ จิตจะเป็นอกุศลอย่างเดียว เรียกว่าโลกวัชชะ นะทันไหมถ้ากำลังรู้อยู่ว่าทำอะไรอยู่เนี่ยจิตเป็นอกุศลอย่างเดียวจิตเป็น เนี่ยเรียกว่าโลกวัชชะนะครับเช่นอะไรเช่นเสพเมถุน ถ้ารู้ตัวว่ากำลังเสพเมถุนอยู่ไม่มีทางเป็นกุศลขึ้นมาได้ เป็นอกุศลอย่างเดียว นะ ไอ้เสพเมถุนเนี่ยเป็นโลภะนะเออ คราวนี้ ปณติวัชชะคืออะไร ถึงแม้จะรู้ตัวอยู่ว่าทำอะไรนะครับจิตก็ไม่แน่ว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศล นี่เรียกว่าปณติวัชชะ เช่นอะไร เออเก็บดอกไม้บูชาพระอย่างเช่นกรณีท่านอาจไม่รู้สิกขาบทไง ท่านก็รู้ว่ามันกำลังเด็ดดอกไม้บูชาพระเนี่ยแต่ใจนึกถึงจะน้อมน้อมบูชาพระรัตนตรัยอย่างเดียวเลย จิตก็เป็นกุศลอย่างเดียว หรือแม้ฉันอาหารเนี่ย ฉันอาหารในเวลาวิกาลที่ว่าเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะให้อาหารมันลงคอไปเลยนะครับมันก็ลุบลงคอไปเองตอนนั้นอาจจะเริญกรรมฐานอยู่ก็ได้ แต่อาหารมันลงคอในเวลาวิกาลก็อาบัติทั้งหมดอ่ะ นะหรือว่านี่ฉันปกติเนี่ยรู้รู้สิกขาบทด้วยนะ แต่เพียงแต่ไม่รู้เวลาไม่รู้เวลา เพราะสมัยก่อนไม่ใช่ในนาฬิกาอย่างนี้นะเขาก็ดูดูแดดดูอะไรเนี่ยบางทีมันพลาดไป ก็เลยเวลาไปแล้วแต่ท่านก็ฉันอยู่ขนาดฉันก็เจริญมีสติธรรมชัญญะตลอดในการฉันเจริญกรรมฐานไปด้วยอาจจะพิจารณาพิจารณาความปฏิกูลอะไรเป็นต้นก็ว่าไปพิจารณาความเป็นธาตุของอาหารอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าตอนนั้นเป็นกุศลอกุศลนะเราเป็นกุศลใช่ไหมแต่ว่าเป็นอาบัติ อย่างนั้นเนี่ยก็ต้องใส่ใจจุดนี้ให้มากนะครับเรื่องนี้ เรื่องว่าทำด้วยจิตแบบไหน ก็ อ่ะพอสรุปได้ไหมว่าตกลงแล้วเนี่ยภิกษุที่เป็นปาราชิกเนี่ย สามารถเป็นอุปัชฌาย์ได้ไหมสามารถเป็นกรรมวาจาจารย์ให้ได้ไหม ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้ ได้เฉพาะกรณีที่สงฆ์เข้าใจว่าเขาเป็นพระ นะครับแล้วก็มีภิกษุสงฆ์เพียงพอแก่กรรมแล้ว เช่นอุปสมบทใช้พระห้ารูปมีพระเกินห้ารูปแล้วภิกษุรูปนี้แค่เป็นรูปที่มาเขาเรียกว่าคณะปุรกะ มาเพิ่มให้ ให้เยอะขึ้นเฉยๆ แต่พระก็ครบจำนวนอยู่แล้ว แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งถ้าสงฆ์เข้าใจว่าภิกษุนี้ปาราชิกแล้วเนี่ย ไม่ควรแล้วนะอันนี้ไม่ควรแล้ว แต่ก็จริงแล้วเนี่ยถ้าถามถึงวิบัติ ถ้ากรณีเขามานั่งร่วมเฉยๆเนี่ยอันนี้ไม่มีวิบัติอยู่แล้วนะถึงแม้จะรู้ไม่รู้นะ ถ้ากรณีที่ ภิกษุปาราชิกเนี่ย เขาแค่มานั่งร่วมสังฆกรรมเฉยๆเรียกว่าคณะปุรกะตามศัพท์นี้นะ ไม่ได้เป็นผู้สวดไม่ได้เป็นอุปัชฌาย์เนี่ย ถ้าพระมีพอแล้วอันนี้ไม่ต้องพูดถึงตรงนี้เลยมันไม่มีอาบัติไม่มีอันนี้ไม่วิบัติอยู่แล้วเพราะว่าเป็นรูปที่เกิน ที่ต้องวินิจฉัยมากกันหน่อยก็คือกรณีนี้มันหนักไงเขาเป็นคนสวดเองเลยหรือเป็นอุปัชฌาย์อย่างเงี้ย นะแต่ก็พูดในให้ให้ฟังอีกทีนึงก็คือใน ในปิฎกเลยก็พูดถึงขนาดไม่ไม่มีอุปัชฌาย์ยังอุปสมบทสำเร็จเลยฉะนั้นไม่จำเป็นต้องกล่าวว่าอุปัชฌาย์เป็นปาราชิกนะครับ แม้อุปัชฌาย์ไม่มีอุปสมบทสำเร็จเลยถ้าพระที่ทำกรรมมีเพียงพออะนะก็ผ่านประเด็นนี้ไป หลักฐานก็มาในกังขาวิตรณีปุราณฎีกานะครับหน้าที่สี่สิบเก้า นะนี่เป็นอธิบายละเอียดนะแต่ผมก็ใช้วิธีการพูดสรุปแล้วก็อธิบายส่วนอื่นเสริมให้เลย จริงๆแล้วการอธิบายวินัยเนี่ยมันต้องเชื่อมโยงหลายๆจุดเหมือนกันนะ
ขอโอกาสครับอาจารย์
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่มีอุปัชฌาย์แล้วเวลาถามถึงอุปัชฌาย์จะอ้างถึงบุคคลใดครับ
คือหมายถึงไอ้ที่ผมไม่มีอุปัชฌาย์อุปสมบทสำเร็จเนี่ยมันเป็น หมายถึงว่ามันไม่ได้วิบัติอะไรแต่ว่าวินัยไอ้การขั้นตอนการอุปสมบทเราก็พูดไว้อยู่ต้องทำยังไงตามลำดับใช่ไหมอย่างเช่นถามว่า ไม่บวชเรียนก่อนอุปสมบทพระได้ไหม ก็ได้ อุปสมบทพระเนี่ยมุ่งถึงญัตติจตุตถกรรมวาจา
ครับ
แต่ว่าวินัยกรรมมันบัญญัติไว้แบบนั้นพระองค์มาจากขั้นตอนไว้แบบนั้น
ครับ
ฉะนั้นถ้าคุณไม่มีอุปัชฌาย์มันก็จะขายขั้นตอนเป็นหลายๆอย่างไป
ครับ
เออจะไปบอกชื่ออะไรยังไงอะนั่นก็จะไม่ได้
แต่ญัตติมันได้เนาะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวต้องเอาญัตติเป็นอ้าวสมมติเป็นอะไรทำไมไม่มีอุปัชฌาย์ก็สมมติชื่ออุปโลกขึ้นมาสักคนหนึ่งใครก็ไม่รู้แหละ
ครับ ครับ
เป็นชื่อเป็นอุปัชฌาย์ของบุคคลเนี้ย แบบเนี้ยครับ ก็ไม่ได้วิบัติใช่ไหมเพราะมีการสวดชื่ออุปัชฌาย์อยู่ หรือว่าอาจจะอ้างชื่อใครก็ไม่รู้แหละ อุปอ้างชื่ออุปัชฌาย์ชื่อนาคะมา ซึ่งอุปัชฌาย์นี้มีตัวตนจริง มีแต่ว่าเขาไม่ได้มาร่วมสังฆกรรมตรงนั้นอย่างเงี้ยนะครับ
บทจะทรงอาจารย์
เพราะว่าไอ้ที่จะวิบัติก็คือไม่ยอมเอ่ยชื่ออุปัชฌาย์เลยตอนกรรมวาจา อันนี้วิบัติฮะ